ในเรื่องของการประกันภัยนั้นเนี่ยนะเราแบ่งสองเพศอย่างชัดเจนเป็นเพศหญิงเพศชายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสังคมในยุคปัจจุบันนี้คนในยุคปัจจุบันเนี่ย modern life ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งเพศกันละแล้วมันมีแม้กระทั่งศัพท์ที่พี่พูดกันว่าเป็น non binary หมายความไม่ได้มีการแบ่งเพศแล้วคำนำหน้าชื่อไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ตัวตนของคนคนนั้นกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับแล้วก็การยอมรับของสังคมในยุคปัจจุบันนี้ถึงความหลากหลายทางเพศนะครับการที่มีรสนิยมทางเพศที่แตกต่างกันออกไปนะครับได้เป็นที่ยอมรับมันอย่างกว้างขวางเพราะฉะนั้นเนี่ยทิพยประกันภัยก็เลยมองว่าเราน่าที่จะทำกรมธรรม์ที่จะตอบสนองความต้องการของคนกลุ่มนี้เป็นการเฉพาะคือ LGBTQ plus นะครับเพราะว่าสิ่งอย่างหนึ่งที่คนกลุ่มนี้มีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็ค้างคาใจอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมฉันต้องใช้คำว่านายทำไมฉันต้องใช้คำว่านางหรือนางสาวนำหน้านะครับเราก็มองว่าถึงแม้ว่าฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ถวิลหากันมานานนะครับเราก็เลยตอบสนองหรือเอ่อ แก้ปมในใจของเขาในจุดนี้นอกจากนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยครับบางทีเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่กันเป็นคู่ชีวิต นะครับแล้วเป็นเรื่องปกติเปิดเผยเหมือนกับคู่หญิงคู่ชายตามปกติ แต่กฎหมายยังไม่มีการรองรับให้เขาสามารถที่จะดูแล คนที่เขารักได้ไม่สามารถจะทำให้เขามอบสิทธิประโยชน์บางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่เขารักได้นะครับทิพยประกันภัยก็เลยมองว่าจริงๆแล้วในเมื่อสังคมมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เราก็น่าที่จะมีการปรับปรุงความคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันภัยให้สามารถจะตอบสนองนีดของคนในยุคปัจจุบันได้ก็เลยออกกรมธรรม์ที่สามารถที่จะให้ผู้เอาประกันภัยสามารถจะระบุคู่ชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันคนต่างเพศหรืออะไรก็ตามแต่นะครับให้กลายเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งดูว่าเขามีความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยาทางกฎหมายกันไหมหรือว่าเขามีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดหรือไม่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วนอกจากนี้นี่นะครับเราได้มีการออกแบบกรมธรรม์ให้ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่ในกลุ่ม LGBT ซึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มนี้มีความรักสวยรักงามหลายๆท่านนี่มีการผ่าตัด นะครับมีการศัลยกรรมมีการแปลงเพศหรือมีอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ทำให้เอ่อเรียกว่าสุขภาพของเขา หรือว่า ร่างกายของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมฮอร์โมนเปลี่ยนไปก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บบางประเภทบางประการอยู่ด้วยนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตนั้นนี่นะครับอาจจะความที่เป็นคนกล้าแสดงออกนะครับก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคติดต่อบางประการโดยเฉพาะโรคติดต่อทางเพศอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งกรมธรรม์มาตรฐานธรรมดาเนี่ยอาจจะเป็นข้อยกเว้นนะครับแต่กรมธรรม์ของเรานั้นเนี่ยดีไซน์ออกมาเพื่อจะให้คุ้มครองในจุดนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของวิตามินหรือว่าการฉีดวัคซีนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของคนในกลุ่มนี้เป็นการเฉพาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราไม่ได้เอ่อเอากรมธรรม์ธรรมดาแล้วมาบอกว่า อันนี้เป็นกรมธรรม์ของ Rainbow ไม่ใช่แต่เรามีการออกแบบในองคาพยพทั้งในมิติของความคุ้มครองทั้งในมิติของในเรื่องของเอ่อการใช้คำนำหน้าชื่อหรือว่าการที่จะทำให้ผู้รับผลประโยชน์นั้นเนี่ยได้รับสิทธิ์นะครับเราก็มีการพูดคุยกับคนในกลุ่ม LGBTQ นะครับสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากก็คือความรู้สึกความรักที่เขามีต่อคู่ครองของเขานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ครองที่เป็นเพศเดียวกันนะครับเขาต้องการที่จะมอบสิ่งที่เขารัก ให้คนรักของเขามีสิทธิ์ในสิ่งที่เขารักด้วย ซึ่งในอดีตอาจจะทำไม่ได้ซึ่งเราไม่ได้ทำเฉพาะกรมธรรม์ประกันภัยนะครับเรามีการทำในอนาคตเราจะเห็นเว็บไซต์ นะครับ Tip Rainbow ที่จะให้คำปรึกษาคนในกลุ่มนี้ไม่ว่าคำปรึกษาในด้านของสุขภาพไม่ว่าคำปรึกษาในเรื่องของเอ่อกฎหมายนะครับเพราะว่า ในในโลกนี้มีหลากหลายประเทศแล้วที่อนุญาตให้คนเพศเดียวกันเนี่ยสามารถจะแต่งงานหรือว่าสมรสกันได้นะครับซึ่งเราก็จะให้คำแนะนำเขาถ้าเขาต้องการที่จะสมรสเขาจะต้องไปจดทะเบียนสมรสที่ไหนอะไรยังไงนะครับถ้าเขาต้องการจะมอบสิทธิ์ให้คนที่เขารักเขาจะทำยังไงถึงจะสามารถมอบสิทธิ์ให้กับคนที่เขารักได้และมีผลทางกฎหมายอย่างถูกต้องนะครับรวมไปถึงในเรื่องของถ้าเขาจำเป็นที่ต้องเอ่อไปหาหมอ หรืออะไรต่างๆเราก็จะมีคำปรึกษาเหล่านี้ให้เขาอย่างครบถ้วนครับ คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของการทำเฉพาะในเรื่องของกรมธรรม์แต่ว่าอย่างที่เราใช้ศัพท์อย่างที่เห็นนี่ครับ understand and caring คือเราเข้าใจคนหรือพฤติกรรมหรือความต้องการของคนกลุ่มนี้และเราก็พยายามที่จะสร้าง เอ่อ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งในเรื่องของการประกันภัยและสิ่งแวดล้อมอื่นๆ ecosystem อื่นๆเพื่อจะตอบสนองหรือแคร์เขาให้เขารู้ว่าเราแคร์จริงๆ